สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้รักจังจะพาทุกคนมาชมดอกไม้สวยๆนะคะนำดอกไม้สวยๆมาฝากทุกคนนะคะ อ่านี่ดอกอะไรเอ่ยทุกคนน่าจะรู้กันบ้างแล้วนะ เพราะว่ารักจังทำคลิปไปแล้วนะคะ แล้วก็ทำภาพนิ่งไปแล้ว น้องกำลังบานสวยเลยค่ะ แล้ววันนี้น้องบานเต็มที่เลยค่ะ เมื่อวัน เมื่อวานที่รักจังทำคลิปแล้วก็ถ่ายภาพนิ่งไป น้องยังไม่บานขนาดนี้ค่ะทุกคน วันนี้น้องบานเต็มที่เลย แต่ก็ยังไม่สุดนะคะ ยังเหลือดอกเล็กๆ ที่เป็นตุมๆอยู่ตรงปลายยอดเนี่ยค่ะ ยังบานไม่หมดค่ะทุกคน ดอกนี้นะคะเขาจะทยอยบานจากข้างบนลงมานะคะ จากโคนค่ะทุกคน อันนี้คือเส้นโคนของเขา สุดโคนของเขานะคะ จะบาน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 ไล่ลงมาเรื่อยๆนะคะ ไล่จนกระทั่งถึงปลายยอดค่ะ แล้วระหว่างกว่าจะถึงปลายยอดค่ะทุกคน ข้างบนเขาก็จะร่วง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  ก็จะเหลือเป็นแบบ เส้นผอมๆนะคะ อันนี้ก็เริ่มร่วงไปแล้วนะคะ ทุกคน อันนี้คือที่รักจังนำมาสอง สองเขาเรียกว่าอะไรนะ สองช่อนี้เขายังไม่ได้ร่วงข้างบนหมดนะคะ อ่า ดังนั้นนะคะก็เลยนำช่อสวยๆเต็มๆแบบนี้มาให้ทุกคนชม แต่ถ้าจะรอให้เขาบานจนถึงปลายยอดค่ะ เขาก็จะข้างบนก็จะร่วงไปแบบโบโบไปนะคะ รักจังก็เลยรอไม่ได้แล้วค่ะ ถ้ารอให้เต็มข้างบนก็จะไม่สวย ดังนั้นก็นำช่อแบบนี้มาให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ สวยๆเลยค่ะทุกคน มีสองช่อด้วยกันนะคะ ช่อนี้ข้างล่างเขายังเหลือเยอะเลยนะคะ เห็นไหมคะ ยังตูมอีกเพียบเลย ยังไม่บานค่ะ อ่า มาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ทุกคน ถ้าใครยังไม่รู้ว่าคือดอกอะไร เดี๋ยวรักจังจะบอกว่าเขาคือดอกจิกน้ำค่ะทุกคน <laughs> ดอกของเขาสวยมากๆ น่ารักค่ะทุกคน แบบเขาจะเป็นช่อระยะใช่ไหมคะ แล้วเขาก็จะเป็นดอกเล็กๆๆๆไล่เรียงกันลงมาเป็นสร้อยเส้น เป็นเส้นสร้อยเลยนะคะ ทุกคนสวยไหมคะ สวยมากๆเลยเนาะ และสีของน้องก็จะออกแบบเรียกว่าอะไร ไม่ได้แดง ไม่ได้ส้ม แต่เป็นแดงอมส้ม <laughs> รักจังว่าเป็นแดงอมส้มนะคะ ทุกคน สวยมากๆเลย เขาร่วงเร็ว นี่ทุกคนข้างนอกกำลังฝนตก ถ้ารักจังไม่มาเด็ดช่อนี้มาให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ เชื่อว่าช่อนี้ต่อให้เขายังบานไม่หมดถึงปลายยอดเขาก็จะตรงนี้ค่ะ ก็จะร่วงไปเพราะว่าโดนโดนฝนโดนลมนะคะ ก็จะร่วงหล่น แบบโบไปเลยค่ะ เส้นก็จะเหลือเป็นโคน อ่า เขาเรียกอะไร เป็นกิ่งก้าน อ่า เป็นกิ่งก้าน แล้วก็จะ จะเหลือแต่ที่ตุมๆที่ยังไม่บาน ก็เลยจะไม่สวยนะคะ รักจังก็เลยเด็ดน้องลงมา เออ อยู่บนต้นเขาก็สวยเนาะ แต่จริงๆก็คือเราก็ได้เชยชมบนต้น แต่ตอนนี้เอามาให้เพื่อนๆได้เห็นของจริงเลยค่ะทุกคน นี่คือดอกจิกน้ำนะคะ สวยงามมากๆเลย อ่า มาถึงตรงนี้แล้วลืมบอกเพื่อนๆไปว่า ยอดของเขา ใบของเขากินได้ด้วยค่ะทุกคน เขาเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า ผักกระโดนนั่นเองอ่าเรียกว่าผักกระโดนเนาะผักกระโดนน้ำ เพราะว่าเนี่ยค่ะ ดอกตุมๆของเขาอย่างเงี้ยกินได้นะคะทุกคน แล้วก็ยอดของเขาใบของเขาอ่อนๆนะคะ กินได้ด้วย กินกับลาบ กินกับน้ำพริก อร่อยมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ ดอกของเขาสวยเนาะ นี่ไงทุกคน ช่อที่รักจังเก็บมาที่เขายังไม่บานอ่ะ นี่ค่ะทุกคน ที่เขายังเป็นดอกดอกเล็ก ๆ แบบนี้ค่ะทุกคนเห็นไหมคะ กินได้ด้วย เดี๋ยวรักจังจะกินให้ดูนะคะ กินได้ด้วย อร่อยอร่อยนะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะนะมันติดอะไรเนี่ย อ๋อโอเคเนี่ยค่ะทุกคน อันนี้ยังไม่บานใช่ไหมคะ ยังตูมอยู่ เด็ดเลยค่ะ นี่ อันนี้ก็คืออยู่ในกลุ่มเดียวกับของดอกที่เป็นดอกตูมช่อตูม อ่าไม่ใช่สิ ช่อตูมเนี่ยอยู่ในกลุ่มเดียวกับช่อบานนี้นะคะ แต่รักจังเด็ดมาก่อน เขาเลยไม่บาน แต่แต่ต้นอ่าแต่ช่อที่พร้อมกันตูมพร้อมกันเขาบานไปแล้วค่ะทุกคน รักจังก็เลยเด็ดมาก่อน ไม่งั้นก็ไม่ได้ทานเขาเลยเนี่ย เด็ดมาตั้งแต่เมื่อวานนะคะ แช่ตู้เย็นเอาไว้เดี๋ยวจะกินให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ ว่ากินได้ อืม เขาจะฝาดนะคะ ทานเฉยๆจะรสฝาดอย่างเดียวเลยค่ะ ต้องทานกับน้ำพริกนะคะ แต่ก็ทานได้ ฝาดออกขมนิดหน่อยนะคะ เป็นยานะคะทุกคน อืม มีความหอมนิดนึงนะคะ ทุกคน หอมแบบ เขาเรียกว่าหอมแบบ หอมแบบสมุนไพร อ่า ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปนี้จนจบนะคะ อ่า นี่เอาเรามาให้เพื่อนได้ชมนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ จิกน้ำค่ะ จิกน้ำ